สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับวันนี้ไปบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่นะฮะโดยยกชุดเซตทั้งหมดนี้นะฮะที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเนี่ยวันนี้ไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับและนะฮะใครนะครับที่สนใจบริการเซตไลฟ์นะฮะโดยยกเซตทั้งหมดแบบนี้เนี่ยมีวิธีการและขั้นตอนยังไงบ้างนะครับวิธีแรกนะฮะถ้าใครที่เห็นคลิปนี้อยู่นะครับให้ทุกคนนะฮะเลื่อนไปด้านล่างนะฮะโดยมีคำอธิบายอยู่เวลาที่จะ contact นะฮะมีสามวิธีนะฮะให้กดไปที่เพจ Boy Photo Trick นะฮะซึ่งมีลิงก์อยู่นะครับแล้วก็ ไลน์ สามารถติดต่อโดยตรงได้นะครับแล้วก็โทรมาก็ได้นะครับผมมีทั้งสามอย่างเนี่ยอยู่ใต้คลิปไว้ทั้งหมดแล้วนะฮะส่วนถ้าใครนะครับที่ต้องการเซตไลฟ์นะฮะผมมีให้ทั้งหมดหกเซตนะครับเซตไลฟ์มีทั้งหมดหกเซตซึ่งสามารถเลือกได้เลยนะฮะว่าอยากได้แบบไหนถ้าสงสัยให้โทรมานะครับแล้วก็ผมจะยกเซตทั้งหมดตรงนี้เนี่ยไปที่บ้านลูกค้านะครับซึ่งไปทั่วประเทศนั่นเองนะครับและวันนี้นะฮะผมก็จะยกเซตทั้งหมดนี้เหมือนกันนะฮะไปที่บ้านลูกค้าและไปเซตหน้างานสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะสอนกล้องสอนโปรแกรมสอนการใช้งานแล้วก็หลังบริการหลังการขายด้วยนะครับซึ่งถ้าใครนะครับที่สนใจบริการเซตไลฟ์ดีๆแบบนี้นะฮะให้ทักมาที่เพจโทรมาก็ได้หรือว่าทัก ไลน์ แอดมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะยกชุดเซตนี้ไปบ้านลูกค้าที่สมุทรปราการเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะและตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน อีเปาเป็ดซิ่งนะฮะก็วันนี้นะฮะต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยมี second job ด้วยก็คือเป็นอาชีพไลฟ์สดเสริมด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับตามมาเลยนะครับ นะฮะตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้นสามแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะฮะแต่ก็เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะติดผ้าม่านนะครับจะติดผ้าม่าน รอบเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็จะมาทำฉาก ฉากหลังตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดกล้องนะครับจากจากมุมนี้แหละมุมนี้แล้วก็หันเข้าไปกำแพงตรงนี้นะฮะเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะทำฉาก ฉากหลังตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับวันนี้เราจะมาเซตเบื้องต้นให้ก่อนนะฮะต้องบอกจริงๆแล้วเนี่ยแสงเวลาที่เราจะจัดไลฟ์นะฮะควรจะมี หน้าต่างผ้าม่านเพราะว่าเวลาแสงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอาจจะต้องคุมแสงนิดหน่อยแต่วันนี้ไม่เป็นไรครับเราสามารถปรับปรุงและแก้ไขได้แล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการว่าเดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ตกดินแล้วแสงควรจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนให้อีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการนะฮะถ้าเราจะเริ่มไลฟ์สด ก็คือให้หมุนมาโหมดนี้ครับ
อ๋อกล้อง
สัญลักษณ์ต้องอยู่โหมดนี้นะ
ค่ะ
อ่าถ้าไปโหมดอื่น พี่ทำไมเสียงไม่เข้า แต่ภาพมาแต่เสียงไม่มาคือผิดโหมดมันต้องอยู่ในโหมดวิดีโอ แบบนี้ครับมันถึงจะไลฟ์ได้ครับแล้วก็ ทุกอย่างถ้าเราตั้งไว้แล้วมันจะไม่เปลี่ยน ทุกอย่างจะอยู่ที่เดิมทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
ก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะว่า
เออว่าเราปิดแล้วเปิดแล้วต้องมาเข้าอันนั้นใหม่
จะตั้งค่าผิด แล้วตั้งใหม่ไม่ต้องครับ
อ๋อค่ะ
มามาถึงจะไลฟ์ใช่ไหมเปิดไฟ เปิดกล้องเปิดคอมจบ
โอเค
มีหน้าที่แค่นี้
<laughs> เพราะกังวลว่าเอ๊ะถ้าพี่ตั้งให้แล้วอ่ะเวลาเราไลฟ์เสร็จไม่ใช้งานแล้วเรากลับมาปิดแล้วเปิดมาต้อง
อ่าฮะ
restart มาตั้งใหม่หรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้อง ได้ทำทำเองได้เลยนะว่าเราตั้งตรงนี้ไว้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปิดเครื่อง สมมติจะมาไลฟ์ตอนเช้าเปิดเครื่อง อยู่ที่เดิมทั้งหมดไม่ไม่มีไม่มีเปลี่ยนไปไหนแล้วครับจะอยู่ที่เดิมแล้วเรามีหน้าที่เปิดปิดเครื่องอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
ใช่ส่วนส่วนเลนส์ตัวนี้มันจะมีหน้าที่หมายถึงว่าเลนส์ตัวนี้สามารถซูมได้เห็นไหมครับ เนี่ยเลนส์ตัวเนี้ยซูมเข้าออกได้ เผื่อว่าบางทีเราเราอยาก
แบบ สมมติว่า
กว้างๆอ่า
ว่าเวลาแบบว่าหนูอยากให้ลูกค้าแบบโฟกัสที่สินค้าค่ะเวลาสมมติมือถือเนี่ยหนูเอาสินค้ามาเงี้ยมันก็จะภาพสินค้าที่เข้าใกล้ค่ะมันก็จะชัดแล้วเราอยู่ข้างหลังมันก็จะเบลอ
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ใกล้ๆใช่
อันนี้มันต้องเกี่ยวกับตรงนี้ไหมคะหรือว่าไม่หรือว่าเราเอาตัวสินค้าเข้ามาเฉยๆอ๋อมันกล้องมันจะโฟกัสให้เอง
เกี่ยว ก็เข้ามาเฉยๆครับเนี่ย ใช่มาโฟกัสให้เองนะเดี๋ยวมันจะไปข้างหลังเนี่ยออกมานะ
ค่ะ
เนี่ยฮะแล้วหลังๆก็จะเบลอๆให้ สวยๆเหมือน
ค่ะ
เหมือนกล้องโปร แต่ถ้าจะให้เบลอกว่านี้ก็ต้องอาจจะต้องซื้อเลนส์เพิ่ม
อ๋อค่ะ
แต่อันนี้ก็เบลอระดับหนึ่งแล้วครับก็สวยแล้วเห็นนะมันมันจะโฟกัสให้อัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องทำอะไร
แล้วกล้องตัวนี้มันมีไอ้ที่แบบปรับสีอะไรอีกไหมคะลูกเล่นเหมือนมือถือ
อ๋อมีมีครับ
แบบเราต้องการแบบว่าสมมติว่ากลางวันกลางคืนอย่างเงี้ยอยากให้แสงมันแบบ
ที่ อ๋อมี อ๋อไม่มีไม่มี
อ๋อ
ถ้ากลางวันกลางคืนเนี่ยให้ปรับตัวนี้ ไอ เอส โอ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะตัวนี้ตัวเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
จะปรับยังไงคือกดตัวนี้
อ๋อตัวเมื่อกี้มีตัวเดียวนี้เลย
ใช่ ตัวเดียวเลยครับสว่าง สมมุติถ้าสมมุติว่าผมย้ายจากตรงนี้นะมาเป็นตรงนี้
ค่ะ
เห็นไหมจะพอดี เพราะแสงตัวนี้ไม่เท่ากันตรงนี้ แต่อาจจะอาจจะใช้เราอะเป็นคนตั้งแต่ทีนี้ก็คือว่า ผมจำลองไว้ว่าสมมติว่าตรงนี้เป็นกลางคืน ถ้าแสงตัวนี้มันมืด
มันมืดเราก็จะเอาสว่างหน่อย
อยากให้สว่างหน่อยก็แค่ กด ไอ เอส โอ ครับแล้วก็เลื่อนขึ้น แค่นี้เอง ภาพมันก็จะสว่างขึ้นถ้าอยากดูตรงนี้ว่าสว่างไปก็เอาลดลงครับ ให้มันพอดี แค่นี้เองก็ได้ละเรียบร้อย กดตรงนี้ครับตกลง นะครับ ก็ อันเนี้ย ใช้ได้เลยครับเชื่อมกันละ แค่นี้เองถ้ามันขึ้นไฟอย่างเงี้ยคือจบใช้ได้แล้วครับ แต่ถ้าเอาชาร์จก็คือแค่นี้ครับ แล้วก็เนี่ยเก็บ เล็กๆง่ายๆไม่ยากนะครับ อันนี้เวลาใช้งานก็คือแค่เปิดแค่นี้ครับแล้วก็เขาจะมี สายตัวอันนี้มาให้ นะครับสายอันนี้เขาจะเรียกว่า อันนี้สายเส้นเนี้ยใช้กับมือถือ
ค่ะ
ก็คือตัวเนี้ยสามขีดเนี่ย ส่วนตัวเนี้ยใช้กับกล้อง
อ๋อสักที
ไม่มีใช่ไหมต้องซื้อแจ็คที่เป็นไทซีแล้วก็มาเสียบอีกทีนึง
อ๋อค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าบางคนก็อยากได้คุณภาพเสียงที่ดี ส่วนใช้กับกล้องก็จะใช้เป็นสองขีดแบบนี้
อ๋อ
นะครับใช้กับกล้อง เพราะบางคนซื้อมา ไม่รู้ใช้สายไหนไงก็เสียบไปมั่วเลยเสียงไม่เข้า
อ๋อ
นะครับถ้าเสียบอย่างเงี้ยกับกล้องอะเสียงเสียงไม่เข้านะครับ เพราะนั้นต้องใช้เป็นอย่างนี้สองขีด ส่วนตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับสายชาร์จตัวตัวแท่นตัวนี้เคยใช้หูฟังบลูทูธไหมครับ
อ๋อค่ะเคยใช้ค่ะ
อารมณ์เดียวกันนี่แหละคือเสียบตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็ชาร์จตัวนี้ไว้นะครับ อันนี้เวลาเราเสียบเนี่ยครับเสียบเข้าด้านข้างตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเสียบที่ตัวกล้อง อันนี้บีบตัวนี้นะ บีบตัวนี้ครับ บีบแล้วก็เสียบตัวนี้ นี่ อันนี้คือที่เก็บเขานะ <laughs> แล้วก็เปิดตรงนี้ครับเป็นช่องเสียบไมค์ก็ เอาตัวนี้เสียบเข้าไป จบ ใช้ได้ละนะครับทีนี้ไมค์ก็ จะ ใช้งานได้เลยนี่ อันนี้ไมค์ข้อดีของไมค์ตัวนี้มันจะมีปุ่มสีเหลืองตรงนี้ให้ เวลาเรากดหนึ่งที มันจะเป็นเขียวเขียวก็คือลดลดเสียงรบกวนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้รถเยอะใช่ไหม
เสียงรถ
เสียงรถผ่านเข้ามาอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเงียบเลยนะก็มีเข้ามาบ้าง
ค่ะ
แต่สัญญาณเสียงรบกวนตรงนี้จะเบาลงอย่างเช่นเสียงพัดลมเสียงแอร์อะไรเงี้ยครับมันจะเบาลงให้นะครับแต่ว่าที่ตัวกล้องอ่ะก็จะมีการปรับช่วยด้วยส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปลดที่กล้องก่อน แล้วก็ค่อยมาลดตัวนี้นะครับถ้าลดตัวนี้ยังดังอยู่ก็ค่อยไปลดที่โปรแกรม
อ๋อ
นะครับมันลดได้สาม step นะครับ ส่วนข้างหลัง เนี่ยครับแค่นี้เอง
อ๋อค่ะ
ไม่ยากไม่ยาก ซ้ายกับขวาแค่นั้นเองครับ
แล้วมันมีปุ่มเปิดปิดไหมคะ
<laughs> มีครับมีมี
สักพัก
มามาดูด้านนี้กันนะครับเนี่ย อันนี้คือเปิดปิด
อ๋อเห็นแล้ว
อ่าเปิด
โอเคค่ะ
อันนี้เปิดแล้วก็เวลาเราปรับตรงนี้ครับ อันนี้ปรับเนี่ยฮะสว่างมืดตรงนี้ นี่ ไฟตัวนี้เราอาจจะต้องเราอาจจะต้องมาร์กจุดของเราไว้หน่อยก็คือเวลา เวลายืน ตรงนี้ครับ
ค่ะ
อ่าเราลองไปยืนให้หน่อยครับ
ถ้ามันตรงกับหน้ากล้อง
ถ้าเรายืนชิดกำแพงอ่ะ ไม่สวย ต้องต้องขยับเข้ามา
พี่หันอันนี้ให้ดูด้วยได้ไหม
ได้ครับ เห็นไหมไกลมากเลยนะ กว้างไหม แต่ว่า ซูมได้ แต่แต่แต่ เดี๋ยวต้องดูฉากอีกทีนึงว่ากว้างไหมฉากกี่เมตรมาครับสั่งมา
ตอนนั้นแหละเราจะได้โทรหาพี่
อ๋อนั่นแหละเพราะว่าเราจะได้ซูมได้ไงว่าอันนี้จริงๆมันกว้างมาก เพราะนั้นพื้นที่พื้นที่มันจะค่อนข้างกว้าง นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็โทรบอกก็ได้เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวผมมาดูให้ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ สอนการใช้งานเบื้องต้นทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา recheck กันอีกรอบ recheck หมายความว่าเราจะปิดเครื่องทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าเปิดใช้งานเองนะครับแล้วก็เปิดวิธีการไลฟ์วิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะอยู่ข้างๆบอกเป็น guideline ให้นะครับเริ่มจากปิดไฟก่อน ปิดกล้องปิดกล้องอยู่ด้านนี้นะครับปิดกล้องอยู่ตรงนี้เนาะไม่ยากเนาะปิดตรงนี้ จบแล้วก็ปิดไฟ จริงมันสว่างอยู่แล้วเนาะ <laughs>
ไม่ฉี่
วิธีการก็พอมาถึงก็แค่นี้ครับเปิด เปิดหนึ่ง ใช่ไหม เปิด กล้องแล้วก็เปิดไฟ นะครับแล้วก็เปิดคอมแค่นี้เองเสร็จแล้ว อันนี้คือเดินมาอย่างราชาไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วก็หลังจากนั้นก็แค่มาเปิดตัวโปรแกรม OBS นะครับ OBS ภาพมันก็จะมาอย่างนี้แหละ เสียงอย่างที่บอกเสียงก็จะมาแบบนี้แล้วก็เปิด Facebook แค่นี้อ่าจบแล้ว วันนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะฮะในการเซตไลฟ์ครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าการเซตไลฟ์เนี่ยไปทุกๆที่ทุกๆครั้งนะฮะมีความประทับใจเกิดขึ้นทุกที่นะฮะเชื่ออย่างหนึ่งนะฮะว่าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนเนี่ยมีความขยันมากๆนะครับมีทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริมนะฮะ มีร้านประจำของตัวเองอยู่แล้วนะฮะยังไลฟ์สดขายของสินค้าอีกต้องบอกว่านับถือความขยันมากๆนะครับและถ้าใครนะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะไลฟ์สดนะฮะไม่มีที่ปรึกษานะครับอยากจะหาคนปรึกษาแล้วก็วิธีการสอนแบบง่ายๆแบบนี้นะฮะทักมาที่เพจ Boy Photo Trick ได้นะครับอยากรู้รายละเอียดอะไรนะฮะทักมาที่เพจได้นะครับถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะฮะข้อความข้างล่างนะฮะผมจะใส่ลิงก์ทิ้งไว้ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะติดต่อทาง ไลน์ทาง Facebook นะฮะแล้วก็ทางมือถือโทรเข้ามาก็ได้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าสนใจไลฟ์สดดีๆแบบนี้นะฮะไปทั่วประเทศทักมาที่เพจ Boy Photo Trick ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมต้องกลับบ้านแล้วนะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะลูกค้าที่สนับสนุนด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปกลับบ้าน <laughs>